สวัสดีครับผมบังครับ
สวัสดีค่ะหญิงนะจ๊ะ
อ่าเจอกันเราสองคน
มาแนะนำรถสวยๆให้ลูกค้านะจ๊ะ
อ่าฝากกดติดตามด้วยนะ
ได้เลย
หมื่นหนึ่งพอแล้วพี่คันนี้ มาตึงนะ
มันไม่ได้ มันไม่ได้
เหรอเท่าไหร่อ่ะพี่ว่า
สองหมื่นพอไหมอะ
โอ้เหลือสามสามแปดแล้วนะ
เฮ้ยเขาก็ต้องกลับบ้านเขาต้องเติมน้ำมงน้ำมัน กลับบ้านหาพ่อแม่เที่ยว
สามสี่แปดแล้ว สามสี่แปดก็พอแล้ว
อ่ะใครเอางี้ดีกว่า ถ้าเกิดว่าใครจองมาแล้วทักมาในคลิปวิดีโอนี้สองหมื่น
สองหมื่นเลย
สองหมื่นเลยถ้าละหมื่นไป
หมื่น
ไม่งั้นไม่พอ เฮ้ย ต้องให้ลูกค้าหน่อย เอาจริงใจหน่อยสามแปดจัดไปราคานี้ให้ไปอีกสองหมื่นค่าน้ำมัน
อีซูดีแม็ก
ปีสิบหกตัว เอส เปิดแคปได้
หนึ่งจุดเก้า
ผ่อน หกพัน กว่าบาท
โอ้โห
อ่ะ ที่เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนองจอกนะคะ ตรงนี้เลย
สามคันสุดท้ายนะพี่ผมมาเนี่ยหมดหมดแล้วไม่มีแล้ว
ใช่ จัดโปรแค่ในไลฟ์นี้เท่านั้น และสามคันนี้เท่านั้น
ลองดูนี่เดินไปดูนิดนึง
อ่ะไปผ่อน หกพัน เจ็ดพัน จัดไปเลยนะคะ อันนี้คือ
เกียร์ธรรมดารถมือเดียวป้ายแดงนะพี่
สามารถใช้งานได้เลย เปิดแคปได้เกียร์ธรรมดานะ
อ่า รถมือเดียวป้ายแดง
ใช่
ราคาเต็มสามแสนห้าหมื่นแปดพันนะ
ก็เราไม่ขายราคานั้นไง
ก็พี่หมื่นผมหมื่นคนละหมื่นให้ลูกค้าไป
เออให้หมื่นไป ให้ ให้ไปเลยสองหมื่นซื้อรถคันนี้อ่ะ เอาสองหมื่นไป
เอาราคาไปเลยสามแสนสามหมื่นแปดพันบาท
อ่ะ
ไม่สุดท้ายคือวันที่สิบเผื่อใครซื้อสดไง
เอาโอเคได้
รับส่วนลดสองหมื่นนะครับหรือจะเติมน้ำมันก็แล้วแต่เติมน้ำมันสองหมื่นรับส่วนลดสองหมื่นจะเอากลับบ้านสองหมื่นก็แล้วแต่ลูกค้าแล้วแต่
อ่า
เอฟ ซี แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่ผ่อน หกพัน กว่าบาทนะคะสำหรับล็อตนี้ สามคันสุดท้ายเท่านั้น ก่อนสงกรานต์รีบเข้ามาจอง
ฟรีดาวไหมเนี่ย
ไม่ต้องใช้ตังค์
ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะ
ฟรีดาวน์ใช่รับประกันอยู่แล้วหลังการขาย
พี่ อ๋อแล้วแล้วเราดูแลยังไงอย่างนี้
มี ก็ดูแลเครื่องเกียร์อยู่แล้วตรงนี้เนาะ
อ่าแล้วพวก body โครงสร้างเราการันตีเขายังไง
ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำแน่นอน ไม่มีจมน้ำน้ำท่วมไม่มี
นะ
อ่า
ชัดเจน
ใช่
ครับอยากดูภายในไหม
ไปคันนี้ไปดู
เปิดดูสักหน่อยไหม
อ่ะ ไปดูเลย ว่าเป็นยังไง อีซูซุเขาการันตีแบรนด์เขาอยู่แล้วนะคะ คือใช้งานดีเลยแหละคุ้มค่าด้วยสำหรับอีซูซุ
หุ้มหนังสวยๆเลย เครื่องเสียงชุดเดิมจากโรงงานเลย
ใช่ค่ะ เดิมๆ เครื่องเดิม
อ่า
ไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำนะคะ คันนี้จัดไป
แคปเปิดได้
ใช่
มีอะไรแถมให้ลูกค้าอีกไหมพี่
เอานี่แหละ ราคาพิเศษแล้ว
อ่าโอเครับส่วนลดสองหมื่นสามแสนสามหมื่นแปดพันฟรีดาวจัดเต็มแล้วลูกค้าต่างจังหวัดทำยังไงอ่ะ
นะ อืม ก็ทักมาเลย เดี๋ยวเราจะคุยประวัติเสร็จปุ๊บส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นถึงที่
อ๋อส่งคนไปเซ็นแล้วมีขนส่งฟรีไหมอ่ะ
เราก็ส่งให้ด้วยฟรีขึ้นรถเทรลเลอร์ไปเลย
ส่งฟรีโอ้โหโคตรว้าวอ่ะว้าวว้าวว้าวเลย
นะเพราะว่าเราการันตีไง ถ้าเราไม่การันตีเราไม่กล้าไปส่ง
อ่าฮะ อืม
เออ
รับประกันโครงสร้าง
แล้วประกันโครงสร้างไม่มีปัญหาแน่นอน
กระบงกระบะไม่มีเปลี่ยน
ไม่มีเปลี่ยน
ตะคงตะเข็บไม่มี
ไม่มีพิบไม่เราเราแกะออกมาดูได้นะคะ
เนี่ยนะ
นี่เดิมๆรอยอาร์คอะไรประมาณนี้
อ่ะฝากเลย นะครับเนี่ยฮะเปิดให้ดูเลย นะฮะเนี่ยสวยๆเลย body โครงสร้างเดิม
อ่า
การันตีลูกค้า
ใช่
โอเค
รีบรีบตัดสินใจนะ ใครอยากได้รถอยู่ตอนนี้มองมองอยู่คิดคิดอยู่ คิดถึงเพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งได้เลยนะคะเข้ามาหาเราได้เลยเพราะบางคนแบบเฮ้ยกลัวเข้ามาแล้วแบบฉันจะต้องเสียเงินไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ฉันจะต้องวางเงินหรือเปล่า ไม่มีค่าใช้จ่าย
อ่าฮะ
นะ ปรึกษาฟรี
เครดิตดีก็ฟรีดาวน์จัดเต็มไปไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว
ใช่ค่ะ ถูกต้องอ่า
ไม่ต้องวางมัดจำ
ไม่ต้องมัดจำกับเรา
เรื่องผ่านรับรถ
ใช่
อ่า
ใจใจใจแลกใจ
อ่าฮะ
คุยกันแล้วถูกใจก็คือว่าจัดการรับทุกอย่างให้เลยอืม
อ่า โอเคอยู่ที่ไหนเราบอกพิกัดนิดนึงพี่
เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนองจอกนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสุวินทวงศ์
นี่สุวินทวงศ์
อ่ะตรงนี้
อ่า
เออ ตรงนี้
นี้มาจากลาดกระบังหัวตะเข้ได้หมดเลย
ลาดกระบังใช่ ก็คือว่าอยู่ใกล้ๆกับสนามบินเนี่ย แป๊บเดียวเองสิบนาทีก็ถึงแล้วนะ
อ่า
ประมาณสิบกิโล
ฉะเชิงเทราแปดริ้วมาหาเราปาจีน
ตรงนี้ก็ได้ ใช่ ปราจีนก็ได้
กบินบุรีมาได้หมดเลยโซนนี้
ลำลูกการังสิตก็ทะลุมาได้ใกล้ๆนะ
อ่า
แต่ง่ายค่ะ คือว่าเรา search จี พี เอส เพ้งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนองจอก กริ้งมาได้เลย
อ่าฮะ
อ่า หรือว่าจะโทรมานะคะ เบอร์ของเราก็คือเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งนะจ๊ะมาได้
หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่าสงกรานต์เราก็เปิดนะพี่
เปิดจ้ะเปิด
โทรมาเถอะ
มาได้เลยเผื่อใครไม่ได้ไปเที่ยวไหนนะคะ
อ่า
อากาศร้อนๆแบบนี้ แวะเข้ามาเดินเล่น มาไหว้พระแถวนี้แวะมาดูรถได้นะคะ Isuzu D-Max Cab นะคะ
อ่า ครับ
ปี สองพันสิบหก
หนึ่งจุดเก้าเอส
หนึ่งจุดเก้าเอส ราคาพิเศษจาก สามแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ให้ไปเลย สามแสนสามหมื่นแปดพัน บาท เอาเงินไปเติมน้ำมัน สองหมื่น เอาเงินกลับบ้านไปเที่ยว สองหมื่นได้เลย
เอ้ยหรือว่าใครจะใส่แม็กใส่ยางสวยๆจัดทรงลงล้อ
จัดไป บอกได้
สองหมื่นนี้ก็ทำได้นะพี่
บอกได้อ่ะ
ได้ไหม
ได้ และก็เป็นโปรสุดท้าย สาม คันเท่านั้นนะคะสำหรับ
ถึงวันที่สิบเมษา
สามคันนี้ ใช่
โอเค